สอนเปลี่ยนเบอร์โทรไลน์ใหม่ ข้อมูลยังอยู่ครบเหมือนเดิม ข้อมูลไม่หาย อัปเดตใหม่ล่าสุด ไปดูกันเลยครับ รวมถึงใครที่ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเบอร์โทร ก็ควรที่จะดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมครับทุกท่าน นี่คือเหตุผลที่ครูหนึ่งอยากให้พวกเรามาดูในคลิปนี้ เพราะในคลิปนี้เดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาการแจ้งเตือนจากทางไลน์มาแจ้งให้พวกเราทราบด้วยครับว่า มีคนกำลังเข้าถึงข้อมูลของเรา หรือมีคนกำลังแอบเอาเบอร์โทรของเราเนี่ยไปเข้าหรือไปผูกเชื่อมโยงกับไลน์เขาอยู่หรือเปล่า วันนี้ทุกๆท่านเคยเข้าไปเช็คหรือตรวจสอบข้อมูลบ้างไหมครับว่าไอ้เจ้าไลน์ของเราเนี่ยเบอร์โทรที่เราผูกไว้เนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง หรือเราเองนี่แหละเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่ไปแล้ว แต่เราไม่เคยเข้าไปทำการเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่ เบอร์โทรใหม่ของเราที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยเราได้เข้าไปอัปเดตในแอป line ของเราแล้วหรือยังครับ ถ้าเรายังไม่อัปเดตเนี่ยเดี๋ยวข้อมูลของท่านผู้ชมจะถูกลบถูกล้างออกไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ไม่รู้ตัวแบบไหน กรณีอย่างเช่น คนที่มาดูวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรจากครูหนึ่งในคลิปนี้ เขาอยากจะเปลี่ยนเบอร์โทรพอดี แล้วเขาก็ไปซื้อซิมการ์ดมาจากศูนย์มาใหม่ๆเลย เปิดเบอร์มาบังเอิญไอเบอร์ซิมการ์ดเบอร์นั้น เป็นเบอร์เก่าของท่านผู้ชมที่ใช้ไลน์ตัวนี้อยู่ ที่กำลังใช้อยู่เนี่ย แล้วเขากำลังจะเอามาผูกหรือเชื่อมโยงกับไลน์บัญชีของเขาอยู่ พอมาเชื่อมโยงเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คนที่เขาเอาเบอร์ตัวเนี้ยมาผูกหรือมาเชื่อมโยงกับไลน์ของเขาเองเนี่ย มันก็จะมีข้อความถามขึ้นมาครับว่าต้องการกู้คืนไลน์ตัวนี้ไหม ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเป็นคนไม่ดี เขาอาจจะอยากรู้อยากเห็นกับไลน์ตัวนี้มีข้อมูลอะไร ถ้าเขาอยากรู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็กดกู้คืน เขาก็จะเห็นไลน์ตรงนั้นหมดเลย แล้วสิ่งที่กระทบกับเราก็คือไลน์ของเราจะหลุดออก พอหลุดออกปุ๊บไลน์ของเราเนี่ยจะมาอยู่ที่เขาทันทีครับ อันนี้คือประเด็นแรกครับ ประเด็นที่สอง ถ้าเขาไม่ได้สนใจเป็นคนดีครับ เขาไม่ได้สนใจว่าจะกู้คืนข้อมูลอะไรนั้นๆอะไรเงี้ย เขากดข้ามไปเลยก็คือไม่สนใจ คือเขาต้องการสร้างไลน์ใหม่หรือเปิดไลน์ใหม่เลย พอเปิดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ข้อมูลอะไรต่างๆของเราที่เราใช้อยู่เนี่ยจะหายไปได้ หรือเราอาจจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้เช่นกัน อันนี้เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ดังนั้นคนที่ไม่ได้สนใจที่จะเปลี่ยนเบอร์ก็ต้องมาดูครับ หรือคนที่สนใจจะเปลี่ยนเบอร์ก็ต้องรีบมาดูเหมือนกัน ในคลิปนี้ครูหนึ่งจะบอกช่องทางทั้งหมดเลย เปลี่ยนยังไง แล้วเราจะระวังตัวแบบไหน แล้วถ้าเกิดว่ามีข้อความแจ้งเตือนแบบนี้จากทางไลน์ขึ้นมา เราจะต้องรีบดำเนินการยังไง ต้องบอกไว้ก่อน การเปลี่ยนเบอร์ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนแล้วก็จบๆกันไป ดังนั้นพวกเราไปดูวิธีและรายละเอียดตามที่ครูหนึ่งแนะนำดังต่อไปนี้กันได้เลยครับ ไปดูกันเลยครับ ไปที่ line ไปที่แถบด้านล่างครับ กดไปที่หน้าหลัก กดไปที่รูปฟันเฟือง มุมขวาบนครับ ไปที่บัญชี ในหน้านี้จะบอกรายละเอียดให้เราทราบทั้งหมดเลยครับ ว่ามีข้อมูลอะไรของเราต่างๆ เบอร์โทร อีเมลอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยครับ ตัวที่เราจะมาดูกันก็คือเบอร์โทรศัพท์ อันนี้คือเบอร์ line ของเรา ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเบอร์ line ให้เรากดไปที่เบอร์โทรศัพท์ตัวนี้เลยครับ มันจะมีข้อความขึ้นมาเลยครับว่าหมายเลขใหม่ แล้วตัวบนนี้จะเป็นเบอร์โทรศัพท์เก่าของเรา ในที่นี้ถ้าใครต้องการเปลี่ยนเบอร์โทร line เราก็เอาเบอร์ใหม่ของเราเนี่ยกรอกใส่ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยากจะเปลี่ยน ครูหนึ่งก็อยากให้เราเช็คครับว่าเบอร์เนี้ยใช้อยู่หรือเปล่า ลองดูกันครับว่าใช้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้แล้วถูกปิดไปแล้วตัดไปตั้งนานแล้ว ให้รีบดำเนินการเปลี่ยนใหม่ทันทีครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะส่งผลกระทบกับเรา ผลกระทบแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้แหละ เดี๋ยวเอาให้ดูต่อเลย อ่ะ คนที่อยากจะเปลี่ยน เราก็เอาหมายเลขใหม่กรอกใส่ลงไปครับ ในที่นี้ครูหนึ่งสมมุติเหตุการณ์ว่าครูหนึ่งไปซื้อซิมการ์ดมาใหม่ๆเลย จากศูนย์ แล้วครูหนึ่งก็เอาหมายเลขใหม่เนี่ยกรอกใส่ลงไปครับ กรอกหมายเลขใหม่ของเราลงไปเสร็จ กดต่อไประบบเขาจะส่งรหัส โอ ที พี หรือรหัส สี่ ตัว ไปที่หมายเลขนี้ครับ เราก็ไปดูรหัส โอ ที พี ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าซิมการ์ดใหม่ของใครนะครับ ใส่อยู่ในเครื่องนี้ ถ้าเป็นเครื่อง Android หรือเป็นเครื่อง iOS ระบบใหม่ๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะกรอกให้เราเลย แล้วก็ไปหน้าถัดไป แต่ถ้าของใครไม่กรอกให้เรา ให้เรากดไปที่ข้อความครับ แล้วก็ไปดูรหัสตรงนั้น อ่ะ ในที่นี้ซิมการ์ดตัวนี้ของครูหนึ่งเนี่ยมันอยู่อีกเครื่องหนึ่ง ดังนั้นครูหนึ่งก็จะเอาอีกเครื่องหนึ่งเพื่อเปิดให้พวกเราดู อ่ะ กดไปที่ข้อความ เราจะเห็นข้อความจากทาง line เนี่ยครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็เอาเลขตัวเนี้ย เลขสี่ตัวเนี่ย เอาไปกรอกใส่ตรงนี้ครับ เลขตัวนี้เป็นเลขที่ไม่ต้องจดจำ เป็นเลข โอ ที พี ที่ใส่ครั้งเดียว แล้วก็ลืมมันได้เลย เราก็กรอกใส่ลงไปครับ แต่ก่อนที่จะไปกรอก เดี๋ยวครูหนึ่งขอให้คนที่ไม่ได้สนใจจะเปลี่ยน แต่อยากรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างที่ครูหนึ่งเกริ่นไว้ต้นคลิป สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ สมมุติเหตุการณ์ว่าไอ้เบอร์มือถือเนี่ยมันผูกกับ line ของเราอยู่ปัจจุบัน แต่เราไม่ได้ให้ความสนใจกับมัน คือเรายังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ใหม่สักทีหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันจะมีข้อความแจ้งเตือนมาที่ line ของเราครับ แบบนี้จากทาง line โดยเฉพาะเลยนะครับ line Official อ่ากดเข้าไปเนี่ยจะเป็นบัญชีของ line แอดโดยตรงเลยแบบนี้ต้องเป็นบัญชีทางการ แล้วมีโล่สีเขียว อันนี้คือบัญชีทางการเพื่อป้องกันพวกเราถูกหลอกจากมิจฉาชีพให้ดูตรงนี้ก่อน อันนี้คือบัญชีทางการเป็นแบบนี้อ่ากดกากบาทก็จะมีประกาศสำคัญนะครับ ขอยืนยันบัญชีด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของคุณจากอุปกรณ์อื่น อาจมีบุคคลปลอมเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักเขาเตือนมาบอกว่าให้ระวังอย่าไปบอกหมายเลขสี่ตัวนี้ให้กับใคร อันนี้กรณีที่เรามีไลน์อยู่แล้วมีข้อความแบบนี้แจ้งขึ้นมา เบอร์โทรเนี่ยของเราเนี่ยอาจจะถูกปิดไปแล้วแล้วเราไม่ยอมรีบเข้าไปเปลี่ยนอย่างที่ครูหนึ่งกำลังจะสอนพวกเราดังต่อไปนี้ แล้วมีคนเปิดเบอร์ line ใหม่เพื่อจะกรอกใส่ ดังนั้นพอเขากรอก โอ ที พี ไปปุ๊บ line เราอาจจะมีปัญหาได้อ่ะเดี๋ยวดูต่อเลยครับ เมื่อเราได้ โอ ที พี แล้วเราก็เอามากรอกใส่ กรอกใส่เสร็จจะมีข้อความเตือนขึ้นมาแบบนี้เลยครับนี่ข้อมูลไลน์บนอุปกรณ์เครื่องเดิมเช่นสติกเกอร์รายชื่อเพื่อนจะถูกลบหมด เห็นไหมครับทุกท่าน จะถูกลบหมด ในที่นี้ท่านที่ต้องการเปลี่ยนเบอร์ไม่ต้องตกใจข้อมูลของท่านในเครื่องนี้อยู่ครบเหมือนเดิมดังนั้นถ้าเปลี่ยนตามที่ครูหนึ่งสอนรับรองครับไลน์ของท่านข้อมูลเพื่อนข้อมูลแชทสติกเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนใหม่คือเบอร์โทรใหม่แต่สิ่งที่กำลังกระทบกับคนที่ไม่ได้ให้ความสนใจเลยว่าไลน์ของเราเนี่ยเบอร์เนี่ยถูกปิดไปหรือยังแล้วไม่ยอมรีบเปลี่ยนนี่คือสิ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ให้ความสนใจก็คือเครื่องนี้เห็นไหมครับมันมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาดังนั้นไลน์เครื่องนี้จะหายไปได้อ่าเดี๋ยวครูหนึ่งทำให้ดูครับ กดตกลง เรียบร้อยแล้วครับก็คือเบอร์โทรไลน์ตัวนี้ถูกเปลี่ยนแล้วแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกครับว่าข้อมูลของครูหนึ่งยังอยู่เหมือนเดิมไหมอ่าเห็นไหมครับอยู่เหมือนเดิมหมดเลยแต่ใครที่ไม่ยอมดูวิธีเช็คเบอร์โทรอย่างที่ครูหนึ่งบอกไว้ข้างต้นก็คือไลน์ของเขาอาจจะมีปัญหาเราไปดูไลน์เขากันอ่ะอันนี้ไลน์ของคนที่เขาผูกเบอร์นั้นๆอยู่อ่ะกดเข้าไปที่ไลน์ อ่าเห็นไหมครับทุกท่านนี่คือเหตุผลที่ครูหนึ่งอยากให้พวกเรามาดูในคลิปนี้เพื่อเข้าไปเช็คตรวจสอบกันครับว่าเบอร์โทรไลน์ของเรายังใช้งานอยู่ปัจจุบันหรือเปล่าถูกปิดไปหรือยังถ้าถูกปิดไปแล้วให้รีบเปลี่ยนแบบนี้ทันทีไม่งั้นเดี๋ยวตัวท่านเองจะส่งผลเสียคือไม่สามารถใช้บริการได้เลยเพราะคนอื่นเขาไม่ได้ทำผิดเขาไปซื้อซิมมาถูกต้องจากศูนย์แล้วเขาก็มาเปลี่ยนเบอร์ใหม่ในไลน์ของเขาดังนั้นวันนี้ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดคือหมั่นเข้าไปตรวจเช็คครับว่าเบอร์โทรเรายังใช้งานอยู่หรือเปล่าและเบอร์โทรเบอร์นี้ผูกไว้ที่ไลน์ของเราเนี่ย ยังใช้งานอยู่หรือเปล่าถ้าปิดไปแล้วรีบเปลี่ยนทันทีอย่างที่ครูหนึ่งสอนมาตั้งแต่ต้นคลิปนี้คือเหตุผลที่ครูหนึ่งมาทำในคลิปนี้ก็เอาวิธีต่างๆนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับอ่าด้วยรักแล้วเป็นห่วงนะครับครูหนึ่งก็เลยทำคลิปแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นคลิปมาที่ว่าให้เช็คเบอร์ตอนแรกว่าจะปิดคลิปแล้วครับแต่นี้กังวลว่าเดี๋ยวคนที่ต้องการจะเปลี่ยนเบอร์จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะสับสนว่าเอ๊ะแล้วครูหนึ่งแล้วต้องทำยังไงดังนั้นในช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวครูหนึ่งขอสรุปสำหรับวิธีการเปลี่ยนเบอร์ใหม่ทั้งหมดเลยอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูอีกรอบหนึ่งแบบชัดๆเลยมาดูกันต่อเลยครับไปที่ line สำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนเบอร์โทรใน line แบบข้อมูลยังอยู่ครบแล้วไปที่แถบด้านล่างครับกดไปที่หน้าหลัก ไปที่มุมขวาบนครับกดไปที่รูปฟันเฟือง ไปที่บัญชีไปที่หมายเลขโทรศัพท์ ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ใหม่ของเราลงไปครับเมื่อกรอกหมายเลขโทรศัพท์ใหม่ของเราเสร็จกดต่อไปรอรับรหัส โอ ที พี สี่ หลักครับ รหัสตัวนี้สำคัญนะครับตอนนี้เขาส่งรหัส โอ ที พี สี่ หลักไปที่เบอร์มือถือเราแล้วนะครับเราก็ไปดูที่ข้อความครับแต่บางเครื่องเนี่ยมันอาจจะกรอกใส่ให้เราเลยในที่นี้ครูหนึ่งเอาซิมการ์ดไปใส่เครื่องหนึ่งครูหนึ่งก็ไปมือถืออีกเครื่องหนึ่งครับ แล้วก็กดไปที่ข้อความ มันจะมีข้อความจาก line เรากดไปที่ line เราจะเห็นข้อความจาก line แจ้งมานะครับ เป็นเลขสี่หลัก แบบนี้ เราก็หมายเลขสี่หลักตัวนี้นะครับ ไปกรอกใส่ได้เลยครับ เลขตัวนี้เป็นเลขที่ไม่ต้องจดจำนะครับ เป็นเลข โอ ที พี ใส่ครั้งเดียวก็ลืมไปได้เลย เพราะมันจะมีเกิดขึ้นใหม่ทุกๆครั้งที่เราแจ้งขอเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ กรอกใส่ไปครับ แค่นี้เอง ถ้าเกิดว่ามันไม่มีข้อความแจ้งเตือน กรณีที่ว่าเดี๋ยวข้อมูลของคุณจะหาย รายชื่อเพื่อนหาย ถ้าไม่มีแจ้งเตือนแบบนั้น แสดงว่าเบอร์นั้นๆเนี่ยเป็นเบอร์เปล่าๆ คือไม่มีการผูกกับ line นั้นๆแล้ว แต่ในกรณีของข้างต้นที่คุณหนึ่งทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ย แสดงว่ามีคนเขายังไม่ยอมเปลี่ยนเบอร์ line ดังนั้นมาถึงท้ายคลิปนี้ด้วยรักและเป็นห่วง ถ้าเกิดว่าเรามีจิตเมตตา เรากดเข้าไปปุ๊บ เราเจอข้อความแบบนี้ที่คุณหนึ่งกำลังขึ้นให้ดูเนี่ย แสดงว่า มีคนที่ใช้เบอร์มือถือเบอร์เนี่ยที่เราเพิ่งไปซื้อมาเนี่ยเขายังไม่ยอมออกจาก line ถ้าเรามีจิตเมตตา แนะนำให้ลองเอาเบอร์เขาเนี่ยมา add ไอ ดี แล้วก็ไลน์ไปบอกเขาบอกว่าให้รีบเปลี่ยนเบอร์ line ก่อน เพราะว่าตอนนี้เบอร์โทรเบอร์เนี้ยเราซื้อมาจากศูนย์ใหม่ๆแล้วคุณน่ะยังไม่ได้ออกจากระบบ line เดิม ถ้าเกิดว่าเรามาเปลี่ยนปุ๊บแล้วกดตกลงปุ๊บ line เขาจะหลุดทันที อันนี้ด้วยรักและเป็นห่วงทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ฝ่ายคนที่เพิ่งซื้อซิมมากับฝ่ายที่ไม่รู้ว่าเช็คยังไง ยังไงก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยว line เข้าไม่ได้ก็จะเป็นอย่างที่ให้เห็นแบบเนี้ยเนี่ยครับเนี่ยครับ ดังนั้นใครที่ใช้ line อยู่นะครับ ก็ รีบเข้าไปเช็คเข้าไปตรวจสอบกันเลยครับว่าไอ้เบอร์โทรที่อยู่ใน line ของเราตัวเนี้ยยังใช้งานอยู่หรือเปล่า และยังอยู่ใกล้มือของเราอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่แล้วหรือถูกปิดไปแล้วเนี่ยรีบทำการเปลี่ยนเบอร์ line ใหม่ซะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเกิดคนที่เขาเปิดเบอร์นี้ของเราไปปุ๊บแล้วเขาไปเปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือว่าเชื่อมโยงใหม่ปุ๊บเนี่ย อาจจะส่งผลกระทบกับ line ของเราได้นะครับ ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ